Ale, ale, ale. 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 We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot. For Paisley and Bill Shankly.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ 13 นะครับ คืนนี้ต้องบอกว่าเป็นศึกแดงเดือดนะ เป็นศึกแดงเดือดเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เจอกับลิเวอร์พูลนะเป็นเกมที่เลื่อนมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะ เพราะว่าแฟนแมนยูประท้วงนะครับ คืนนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกรอบนะครับว่าแฟนแมนยูจะออกมาประท้วงอีกรอบไหมนะ ก่อนอื่นนะครับต้องขอแนะนำนะครับกลุ่มบอล VIP นะครับ ใครที่แทงบอลไม่เป็นนะครับ เล่นบอลไม่เก่งนะ เข้ากลุ่มบอล VIP เลยนะครับ แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืน ถ้ามีบอลแข่งนะ ถ้ามีบอลแข่งนะครับ เราแจกกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนก็ไม่เล่นเท่านั้นนะครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาเข้าเรื่องกันนะครับ คืนนี้เวลา 2:15 นะครับศึกแดงเดือดนะครับ ประจำ ฤดูกาลนะ เกมที่ 2 นะครับ หลังจากที่ถูกเลื่อนมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะแมนยูนะครับอันดับที่ 2 ของตารางนะครับ จะเจอลิเวอร์พูลอันดับที่ 6 ของตารางนะ ต้องบอกว่าแมนยูนะครับ ค่อนข้างจะการันตีแล้วว่าจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลนะครับต้องดิ้นรนอย่างหนักนะครับ เพื่อจะได้ตั๋วไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับ ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับค่อนข้างจะเสียเปรียบแมนยู เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับตารางคะแนนของคู่นี้ก่อนนะครับ ตารางคะแนนเปิดมาที่นะครับ เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีอยู่ 70 แต้มนะครับ ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะ อยู่นิ่งเลยนะครับการันตีแล้วนะครับว่าจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างแน่นอนนะ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับที่ 6 ของตารางนะ มีอยู่ 57 แต้มนะครับ ต้องแข่งกันกับอีกหลายทีมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลสเตอร์ซิตี้เชลซีแล้วก็เวสต์แฮมนะครับ ต้องบอกว่าขับเคี่ยวมันเลยนะครับขับเคี่ยวกันมันเลยนะ ส่วนทีมที่ตกชั้นไปแล้วก็มีฟูลแลมเวสต์บรอมวิชแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับการันตีการตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลืออีก 18 ทีมก็อยู่รอดในพรีเมียร์ลีกต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาดู เกมของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ 5 เกมล่าสุดของลิเวอร์พูลต้องบอกว่าชนะ 2 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป0 เกมนะครับ 5 เกมล่าสุดลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครเลยนะครับ มีแต่เสมอเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ชนะมาแค่ 2 เกมนะครับ เกมล่าสุดก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันไป2-0นะครับ แล้วก็ไปเสมอนิวคาสเซิลนะครับ ต้องบอกว่าเกมที่เสมอนิวคาสเซิลลุ้นมากเลยนะครับ เพราะว่านิวคาสเซิลนะครับตีเสมอได้ท้ายเกมนะครับ เพราะ ช่วงหลังๆนะครับลิเวอร์พูลนะครับเริ่มแผ่วปลายนะครับ แผ่วปลายคือท้ายเกมนะครับ เกมจะแผ่วลงแล้วก็ทำให้คู่แข่งใส่สกอร์ได้นะครับทั้ง2เกมล่าสุดนะ แล้วส่วน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ 5 เกมล่าสุดนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 ครับ ต้องบอกว่าสถิตินะครับค่อนข้างจะแย่กว่าลิเวอร์พูลเล็กน้อยนะครับ แต่อันดับตารางคะแนนก็ดีกว่า แล้วก็ที่พีคสุดๆก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชอบทำ สกอร์ในครึ่งหลังนะครับ ตอนที่คู่แข่งนะครับตอนที่คู่แข่งกำลังเริ่มแผ่วนะครับเริ่มผ่อนเกมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มักจะ ใส่สกอร์คู่ต่อสู้ได้เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงจะน่ากลัวในฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าเกมคืนนี้ต้องลุ้นหนักเลยนะครับต้องลุ้นหนักไม่ว่าจะต้องลุ้นกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่รู้ว่าจะออกมาประท้วงอีกรอบหรือไม่นะครับ แล้ว มาดู Head to Head 5 เกมล่าสุดนะครับต้องบอกว่า 5 เกมล่าสุดนะครับกินกันไม่ค่อยลงนะครับเกมล่าสุดครับแมนยูนะครับชนะลิเวอร์พูลไป3-2นะครับแล้วก็เสมอแล้วก็มีลิเวอร์พูลชนะไป2-0นะครับแล้วก็เสมออีก2เกมนะต้องบอกว่าคู่นี้เจอกันกินกันไม่ค่อยลงนะครับ5เกมล่าสุดผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแล้วก็เสมอกันไป3เกมนะต้องบอกว่าคู่นี้เวลาเจอกันนะก็กินกันไม่ค่อยลงนะครับแล้วก็สกอร์สูงแรกนะครับแทบจะไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะไม่ค่อยยิงกันในครึ่งแรกนะครับไม่ค่อยยิงกันในครึ่งแรกนะแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมนี่ แทบจะปิดประตูตายกันเลยนะครับแทบจะปิดประตูตายกันเลยนะเพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับถ้าดูจากอันดับตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะครับ แมนยูก็ดูดีกว่านะครับแต่ ช่วงนี้นะครับ นักเตะ ในทีมของแมนยูนะครับค่อนข้างยังมีปัญหาเล็กน้อยนะเกมล่าสุดก็ส่งนักเตะสำรองลงไปนะครับยกทีมยกแผงนะครับก็ไม่รู้จะโดนพรีเมียร์ลีกตัดแต้มหรือไม่นะครับก็คืนนี้นะครับขอไปลิเวอร์พูลเบาๆนะครับเพราะว่าบอลเปิดมาที่ราคาปอปอนะครับราคาปอปอนะก็กดลิเวอร์พูลได้เลยนะครับคืนนี้นะบอลเต็งขอไปลิเวอร์พูลนะครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ3เม็ดผมว่าไม่น่าจะยิงถึงนะครับ3เม็ดนะไม่น่าจะยิงถึงนะครับส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับ1เม็ดกดไว้ได้นะครับ1เม็ดกดไว้ได้นะอย่าลืมนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มบอล VIP นะกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับพร้อมเข้ากลุ่มบอล VIP ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับอย่าลืมนะครับคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลสู้ตายนะครับ ขอบคุณครับ